คุณผู้ชมต้องบอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนแล้วมีเวลาเหลือไหมอ่ะวันนี้เราได้ถึงเก้าครึ่งเลยเช้าวันนี้
โอเค
คืออย่างนี้ฮะมีคนแชร์เยอะมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคือจะมีเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของชายชาวเยอรมัน
ครับ
นะครับหลังจากที่หย่าขาดกับอดีตภรรยาที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย
ค่ะ อือหือ
และศาลสั่งให้เขาแบ่งครึ่ง
ฮะ
แบ่งครึ่งสินสมรสเท่าเท่ากันนะครับถ้าเป็นพวกคุณต้องแบ่งครึ่งคุณจะแบ่งครึ่งยังไง
อือหือ
ก็แบ่งเงิน <coughs> เงินก็ส่วนเงินคนละครึ่งสมมติ
อ่า
บ้านก็อาจจะขาย
ล้านหนึ่งก็คนละห้าแสน
อ่าผู้ชายคนนี้เอาทรัพย์สินทุกอย่างแบ่งครึ่งเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะประชดเช่น iPhone คุณเห็นไหมฮะ
ที่เขากำลังทำอยู่นี่คือ
ก็ผ่าครึ่งเก้าอี้ที่ซื้อมากับเมีย
โอ้
ก็ผ่า
ย
ทำไมซื่ออย่างนี้พ่อคุณ
ครึ่ง อ่า
เสียดายของไหมอ่ะ
ไม่ได้ซื้อเรียกว่าโกรธและประชดเลยนี่ดูเลื่อยทุกอย่างนะฮะ
ทุกอย่างต้องแบ่งครึ่งหมด
แบ่งครึ่งมีมีอะไรมีทั้ง โทรศัพท์มือถือนะครับมีทั้งโทรทัศน์
นี่อะไรอันนี้ทีวีใช่ไหมโทรทัศน์
ทีวี
โทรทัศน์ทีวีจอ
โอ้โห
คนละครึ่งอ่ะ
แบนแบ่งครึ่ง
ว้าว
อยากได้คนละครึ่งแล้วใช่ไหม
เราคิดว่าอย่างนี้นะ
เออ
ต้องแบบเลิกกันไม่ดีแน่ๆต้องแบบ
เออดูสิ
โอ้โห
เป็นเพื่อนกันไม่ได้
ดูสิ
เซอร์เซอร์ว่า
อ่ะ
โทรทัศน์ตุ๊กตาหมีขนาดเตียงยังแบ่งครึ่งเลยคุณผู้ชม
ครับผม
โอ้โห
นะครับแม้กระทั่งรถยนต์
เฮ้ยอันนี้ช็อกสุดมีรถยนต์ด้วยพี่
เดี๋ยวก่อนนะ รถยนต์เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ่ะดู
อันนี้เตียงเตียง
นี่อะไรนี่เตียง
เตียง สรุปว่ามันจะนอนยังไงเนี่ย
เจ็บตัวบ้างไหมไอ้รถอย่าง
เนาะ นี่ครับ
เฮ้ย
นี้เลยเหรอ
รถ
ไม่แล้วเมียเอาเมียเอาหลังกระบะเหรอหรืออะไร เมียได้กระบะไปอ่ะ
นี่ไม่ใช่ต้องมาตีกันอีกนะว่าใครจะหน้าใครจะได้หลังอะไรอ่ะโอ้โห
มนุษย์เรานี่มันแปลกจริงเนาะ
จะขับยังไง
นี่
นี่คอมคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ดูดูโน้ตบุ๊กดิแบ่งครึ่ง
โอ้โหหนักมากตอนนี้
มีโทรศัพท์บ้านยังแบ่งครึ่งเลยอ่ะ
มา มาดูคอมเมนต์ในเน็ตกันบ้างดีกว่าเขาว่าอย่างไง
ครับ
นะฮะเขาบอกบอกว่าดีนะที่คู่นี้เขาไม่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
โอ้โหอันนี้ไม่
แบบ
อืม
ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ
ไม่อยากจะคิดเลยนะฮะอ่านข่าวนี้แล้วขำหนักมาก ขำจนท้องแข็งแต่ แต่รอยตัดเขาสวยอ่ะพอดีครึ่งเลยอันนี้ชื่นชม
ตัดดีตัดดีแล้วก็บอกดีนะไม่มีลูก
ชื่นชมในความสามารถ
โอ้ถ้าหั่นลูกนี่แย่เลยนะ
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ดีเลย
ถ้าหั่นลูกนี่แย่เลยนะครับ
ครับผม
โอ้
เนี่ยก็อย่างที่หัวข้อเราบอกประชดหย่า
นี่ คือซีดียังหั่นเลยอ่ะ ดูดิ
เออ
<laughs> ทุกอย่างหั่นหมด
หั่นหมดหั่นหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า
ตาย โอ้โห
นึกถึงอะไรนะถ้าจะหั่นแล้วคงขำกลิ้งเลยนะก็ที่เขาทำนี่ใช่ไหมมีมีอะไรบ้างคุณถ้าหั่นแล้วขำกลิ้ง
นี่จริงๆ พวกกับข้าวในตู้เย็นเขาจะหั่นไหมมะนาวพริกอะไร
เออ
โอ้
อย่างนี้อยู่ในตู้เย็น
เออ
อันนั้น
ผักหั่นคนละ
อันนั้นเล็กไป
ส้วมไงส้วมส้วมหั่น
ครึ่ง
เออ
ส้วม
โอ้โหคงเละฮะ
นะฮะ เออ
สุดยอดแสดงว่าคงโมโหจริงอะโมโหหนักเออ
แต่ความโมโหของเขาเนี่ยกลายเป็นทำให้หลายๆคนทั้ง
เรื่อง
คนอารมณ์ดีนะ
โลกเนี่ยอารมณ์ดีแล้วก็หัวเราะ
ค่ะ
ใช่นะครับ
ไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่แชร์เรื่องนี้มานะครับ
นี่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 รู้หรือยัง
ว่า
ตอนนี้เนี่ยนะมีคลิปคลิปหนึ่งดังมากในโลกโซเชียลอะไรหรอจริงๆกดเลยดิกดเลย
ยัง จริงเหรอ อ๋อ subscribe ใช่ไหม
อ๋อคลิปใน
เออ
WoodyTalk Channel
ใช่แล้ว
เอากดเลย